เอกลักษณ์ส้มโอทองผาภูมิจะไม่เหมือนที่อื่นครับ เพราะว่ามีความพีคของอากาศ กลางวันร้อนมาก แต่กลางคืนหนาวก็ทำให้รสชาติของผลไม้เนี่ยจะมีความจัดจ้านกว่า ส่วนเราปลูกหลักๆเลยก็คือเขาน้ำผึ้ง แล้วก็มีเขาใหญ่บ้าง แล้วก็ทับทิมสยามครับ ที่เรามีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามานะครับ มันก็ทำให้ส้มเราไม่ oversize ครับ แล้วก็เปลือกบางกว่าทุกๆ ครั้งที่เราเคยทำและที่สำคัญรสชาติกลับมาหวาน หลังจากเดือนสิงหาคมเนาะเราเก็บเกี่ยวเสร็จนะก็จะเริ่มทำการตัดแต่งครับ แล้วก็ฟื้นฟูต้นโดยการใส่ปุ๋ยเพื่อสะสมอาหารครับ เวลาที่เราทำในโซนเทือกเขาเวลาที่มันออกผลผลิตมันออกเยอะครับ กลุ่มเป้าหมายมีทั้งสองแนว ก็ต้องเน้นที่คุณภาพเรื่องของรสชาตินำครับ เพราะว่ายังไงผู้ซื้อก็ซื้อที่รสชาติดี ต่อต้นต่อไร่ขั้นต่ำเลยที่ได้ก็คือ 1 ตันต่อไร่ เราเป็นสวนใหญ่ 80% ต้องเป็นการขายส่งที่เหลือก็เป็นการออนไลน์แล้วก็ขายปลีกครับ ราคาปลีกก็จะประมาณลูกละ 50-70 บาท แล้วเราก็ส่งทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับ ก็คือเกรดที่สวยเนี่ยเราก็ไปส่งออกครับ ไปที่ลงต่างๆ แต่ถ้าเป็นเกรดที่ผิวอาจจะไม่สวยตลาดปอกที่แม่ค้าโดยทั่วไป